สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไร่องุ่นศิวริทธิ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสอบถามกันนะครับว่าหลังจากพี่เขาได้ทดลอง OREC ตัว อาร์ เอ็ม เก้าแปดสาม เอฟ แล้วจะรู้สึกยังไงบ้างครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
หลังจากที่ได้ทดลองขับคันนี้แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าชอบรูปทรงมากนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูแล้วดูแข็งแรง แล้วก็มาตรฐานมากเลย พอได้สัมผัสแล้วได้ขับแล้วรู้สึกว่าไม่ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ การขับง่ายมากแล้วก็สนุกมากเลยครับผม
ไร่พี่มีประมาณเท่าไหร่ครับผม
เอ่อทั้งหมดมี สิบสอง ไร่ครับ
สิบสอง ไร่ปกติแล้วคนงานนี่ต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้าตัดกันจริงๆก็เป็นอาทิตย์นะครับก็จะตัดหมดทั้ง
เป็นอาทิตย์
สิบสอง ไร่
ครับผม
แล้วก็ต้องถ้าถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยก็จะตัดตัดกันบ่อยมากครับ
ครับ คิดว่าถ้าเปลี่ยนมาเป็นใช้ตัวนี้แล้วจะช่วยลดระยะเวลาการทำงานหรือแรงคนได้เยอะไหมครับผม
ก็ถือว่าพอสมควรนะครับหนึ่งอันดับแรกเลยก็คือเวลา
ครับ
นะครับแล้วก็การสิ้นเปลืองผมคิดว่าน่าจะประหยัดมากและที่สำคัญก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่าการตัดหญ้าไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไปละ
ครับ มันมีความสนุกมากยิ่งขึ้นในการตัดหญ้า
ถูกต้องครับผมครับผม
โอเคครับสำหรับใครถ้าสนใจนะครับผลิตภัณฑ์ OREC นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ทางแฟนเพจ Facebook หรือว่าช่องทางต่างๆก็ได้นะครับ หรือจะเป็นทาง dealer ผู้แทนจำหน่ายของทางเราก็ได้นะครับผม วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ